ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะวันนี้พ่อกับยายนวลค่ะ ช่องสองยายหลานพาทำพาเที่ยวค่ะวันนี้ยายนวลสิมาพาเฮ็ดขนมฟักแฟงมะพร้าวอ่อนค่ะ ค่ะมาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาเลยค่ะมะแฟงค่ะ อันนี้มะแฟงคือมะต้นบ้านเฮานั่นแหละค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ แป้งมันค่ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้ายายนวลมามีแป้งเท้ายายนวลเลยมาใส่แป้งเท้าค่ะยายนวลสิตัดเหลือแต่แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น น้ำกะน้ำใบเตย กะทิแล้วก็น้ำตาลปี๊บหลังจากที่เฮาผ่าเรียบร้อยแล้วเฮาก็ควักใส่ออกเลยค่ะ กวนใส่ออกเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกเลยค่ะ มือยายนวลบ่แข็งแรงค่ะ หลังจากเฮาปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเฮาก็นำไปล้างค่ะ หลังจากนั้นยายนวลก็สิมาขูดเอายายนวลบ่เอาใส่แนวขูดบักหุ่งค่ะ แต่ว่ายายนวลสิใส่ ยายนวลมีแนวขูดอยู่แล้วค่ะเฮ็ดสไลด์เลยค่ะ เฮาก็ เอาแป้ง ข้าวเจ้ากับแป้งมันลงผสมด้วยกันนะคะแล้วเราก็ใส่วิธี ร่อนแป้งค่ะ ร่อนแป้งให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำตาลทรายลงเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ เกลือช้อนชาหนึ่งค่ะ ยายนวลกะเอาค่ะ น้ำตาลปี๊บจ้า น้ำตาลปี๊บ ความหวานแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อ มักหวานก็ใส่หวาน แต่ว่ายายนวลใส่น้ำตาลทรายไป ครึ่งถ้วยจ้า ครึ่งถ้วยตวงจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บนำอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ 1 ส่วน 2ค่ะ ส่วนหมากฟักเราใส่วิธีบีบน้ำออกเด้อค่ะเด้อ ใส่วิธีบีบน้ำเขาออก ยายนวลใส่หมากฟักไปประมาณ 3 ขีดค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่น้ำใบเตยค่ะ แล้วก็เอาลงเลยค่ะ เอาส่วนฟักผสมกับน้ำใบเตยลงเลยค่ะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ยายนวลใส่มะพร้าวอ่อนไปหน่วยครึ่งค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ น้ำตาลเด้อ ยายนวลใส่ไปแค่ถ้วยหนึ่ง ถ้วยตวงเดียวเองค่ะ ยายนวลบ่ได้ใส่หลายค่ะ ย้านมันหวานโพด ค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมทุกอย่างแล้ว บัดนี้เราก็มาหยอดใส่ถ้วยค่ะ ยายนวลบ่มีถ้วยตะไลค่ะ แต่ยายนวลมีถ้วยเฮ็ดขนม ไอ้พวกไอ้ปุยฝ้ายพวกหยังค่ะ ยายนวลสิใส่ถ้วยนี้ค่ะ มาค่ะ มาหยอดนำกันกับยายนวล ว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ ยายนวลก็บ่เคยเฮ็ดคือกันล่ะค่ะ ยายนวลก็ลองเบิ่งว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง ค่ะ หลังจากที่เฮาหยอดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็แต่งหน้าด้วยมะพร้าวอีกรอบหนึ่งค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้ละจ้ะ แล้วบัดนี้ยายนวลก็สิเอาขึ้นไปตั้งพอดี ในระหว่างที่เฮาหยอด ยายนวลก็ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อเดือดพอดีค่ะ ได้ที่พอดีค่ะ ค่ะ ไปตั้งกันเลยค่ะ หม้อเดือดได้ที่แล้วจ้า เอาไปนึ่ง เอาขึ้นนึ่งเลยค่ะ ยายนวลสินึ่งประมาณ 30 นาทีจ้ะ 30 นาทีนี่สิสุกพอดีแล้วมั้ง คิดว่า ค่ะ นี่แหละค่ะ คือหน้าตาของขนมฟักแฟงที่ยายนวลพาเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้สุกแล้วค่ะ ยายนวลเอาลงจากเตามาเรียบร้อยค่ะ ยังอุ่นๆ อยู่ค่ะ มาค่ะ ยายนวลสิพามาซิมเบิ่งค่ะ ว่ารสชาติเขาเป็นจั่งใด แซ่บบ่ คือจั่งเพิ่นว่าบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินกับยายนวล รสชาติ หวานมันกำลังดีค่ะ หอมใบเตย หอมมะพร้าวอ่อนนำค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ บ่หวานหลาย บ่มันหลายค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากไปเฮ็ดคือยายนวลก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อค่ะ มีบักฟัก มีบักแฟงอยู่แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ สูตรง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะ บ่ต้องอิหยังมากมาย อย่าไปซีเรียสกับวัตถุดิบอิหยังมากมาย อันใดมีแหน่บ่มีแหน่ เฮาก็ใส่ตามที่มีก็ได้ค่ะ ค่ะ ยายนวลขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายนวล หากยายนวลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายนวลด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวล เพื่อยายนวลลงคลิปใหม่ๆ จะได้ฮู้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ